งวดที่แล้วน้องริต้า แม่นคักแม่นแน่เด้อพี่น้อง อีหละหวัดดีค่ะน้องริต้า
สวัสดีจ้าสวัสดีลูก
อีหลาคือแม่นแท้งวดบ่หันนี่ อีหลาเลขมาแต่ไสลูก
ลักมาจากอีพ่อจ้ะ
โอ้อีพ่อเก่งไว้บ่ลูก
จ้ะ
กับเลขอีหลาฝันเด้ อีหลาได้มา งวดที่แล้ว
เฮ็ดจั่งใดคือไปลักของพ่อมา
พ่อไปเฮ็ดงานก็เลยลักมา
บ่
โอ้นายยกให้ดูหน่อยลูกยกให้ดูนะงวดเมื่อกี้นี่ ยกให้ดูหน่อยลูก โอ้นิ่ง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  โอ้ โอ้สามตัวโต๊ดเลยนะครับนี่ น้องริต้านะครับ เข้าตรง เข้าสามตัวโต๊ดเนาะ
โอ้แม่นอีหลี
ครับ
หันมาทางพี่เลยลูก แม่นจริงๆน้องริต้านะคะ FC พรุ่งนี้เตรียมต่องวดเนาะค่ะ อีหลาขอถ่ายรูปหน่อยนะ แคป แม่นอีหลีเนาะลูกเนาะโอ้ยเข่าสามตัวอีหลาสิกลับมาดังสองตัวกะเข่า50นี่ก็แม่น แม่นอีหลี บัดนี้
อือๆๆ
มื้ออื่นอีหลาสีล่ำถวายปู่กับย่าบ่ลูก
<chuckles>
เจนุชได้ซื้อบ่
ฮะ
ได้ซื้อบ่
บ่
คือบ่ซื้อเจ้าไปซื้อเลขอีหยัง
โอ้ยจักเลขอิหยังดอก
โอ้ยหมากันได้พี่น้อง
มึงให้กูย่างไปเด้อย่างไปมึงปลิวเลยเด้ ปลิวเลยเด้อ <chuckles>
มานำอีหลาดีตาเนาะ ก็เอาอีหลาลงเลยลูกบาดนี้ เจนุชคือบ่ซื้อ
ฮะ
บ่เชียร์หลานซะบ่
บ่เชื่อแล้วก็บ่มัก
เป็นหยังจังบ่เชียร์
มักเลขเจ้าของ มักของเจ้าของ
โอ้ เจนุชปล่อยตัวใดก็บ่หันแหน่
โอ้ย68ว่ะ
ริต้าถามดูทำไมเจนุชถึงไม่ซื้อตามเอา ถามเจนุชด้วย
ได้เป็นหยังจะคือ
บ่มักนำ
หืม
บ่มัก
เสียดายเลยเห็นบ่
ฮะเสียดายก็ยังว่าคนบ่มัก
เจ้าบ่ได้ซ้ำ
เสียดายนะลูกเนาะ
อืม
แม่นจ้ะ
มันบ่มักแหมยายก็เลยบ่ซื้อนำ
อีหลาเลยให้ยายนุชบักคักบักคักเนาะ
ให้คักอยู่เดะแต่ว่าบ่มัก
มื้อนั้นเราแล่นมาจนว่าเซาเนาะเจนุช
แม่นอยู่
เจ้าคือบ่ซื้อ เจ้าไปซื้อตัวใดงวดนี้
โอ้ย จักอิหยังดอกหลายโตอยู่มันบ่มีตัวนี้
บ่มีแต่ตัวนี้
บ่ บ่มีของน้องริต้าจักโตเลย
คือยายนุชกับผาดเพราะยายนุช
ขาดแล้วยังวะ
เสียดายคักเนาะ
อืม
งวดนี้ตามน้องใหม่
ตามไหม
อีหลาแก้มือใหม่เนาะลูกเนาะ ยายนุชบ่ซื้ออุตส่าห์แล่นมา
คืออุตส่าห์แล่นมาบอก
อีพ่อเอาไว้ไสก็ลูก
พ่อบอกเอามา
อีพ่อเอาไว้หม้องที่นอน
บ่ที่นอน
ก็เลยแอบเอามา
<laughs> อีหลาไปซื้อแลนมา
บ่ ป๊าดเข้าคักเข้าแน่ก็เปิดเบิ่งดูจับเบิ่งดูหันมากันน่ะ
อุ้ยแตกสามตัวใส่หันเบิ่งอีกแน่หันเบิ่งอีกแน่
อืม
825แล้วก็05เนาะเข้าทั้งบนทั้งล่าง เลขมันออก มันออกยังคือไม่ดวง ตรงบ่หรือตด
8 852บ่
บ่มันกลับไปนิดนึงบ่
อืมมันออก852
โอ้เจนุชซึมเศร้าเลยติมื้อนี้
โอ้
ซึมเลย
อืม
เสียดายบ่
บ่เสียดายซื่อๆอยู่ <chuckles>
เดี๋ยวไม่บ่
เอาใหม่
โอ้ตามคือเก่า
ตามคือเก่า <chuckles> แม่น
บ่ถูกนี่จนสิ้น
บ่ถูกจนชินแล้ว <chuckles>
หลานเอามาให้เท่าใดก็บ่เอา
บ่เอาอยู่ว่ะ
โอ้ยเสียดายคักเนาะ สามตัวเนาะเนาะสำหรับน้องริต้าเลยเอาถ่ายรูปไปเด้อพี่น้อง
บ่ เล่นบ่ได้ ฮะบ่เอาบ่ได้มันต้องมีต่อไป
ตรงนี้ต่อไป
แม่น
<laughs>
มันต้องมีต่อ
เอาไว้ก็ยายนุชก็ได้ลูกละ มื้ออื่นอีหลาสิไปไหว้ปู่สิไปขอน้ำปู่ให้ต่องวดบ่ลูก
จ้ะ
โอ้ มื้ออื่นรอชมน้องริต้า จะไหว้ปู่ย่าเนาะ ผู้ใดมีโชคมีลาภน้องริต้าจะร่วมผลไม้ธูปเทียนเปิดโชคเปิดทรัพย์เปิดดวงสิขึ้นขันคู่ให้น้องริต้าได้มื้ออื่นนี่เนาะ ให้เบิกทรัพย์สิพาขึ้นคู่บอกปู่กับย่าอยู่ลานพญานาค ลานธรรมนาคเทวีเนาะค่ะได้ซื้อมาแล้ว อีหลาสิให้ปล่อยก่อนบ่มื้ออื่นต้องวัดเลยบ่
จ้ะ
อีหลาสิถามปู่เลยบ่
อ๋อ ถามเลยมื้ออื่นถามไปถามปู่
จ้ะ
บัดนี้ส่วนเลขอีพ่อเด้
อีพ่อ
เลขอีพ่อนี่คืออีหลาสิไปลักเอายามอีพ่อเขียนไว้
จ้ะ
หรือจอบแล้วอีหลาจอบแล้วอย่าปากแห้งอย่าปากแห้ง
อย่าปากแรง
อย่าปากแห้งโอ้ยเย็นมันเจ้าก็บ่ซื้อเนาะ ข่อยก็บ่ซื้อคือกันมื้อนั้น
โอ๊ย
บ่มักเนาะว่ามันออกแล้วเนาะ
แม่น
มันออก 25 แล้ว
บ่มักว่ามันออกแล้วก็เลยเฉยๆ
มักก็ไปมัก 85พุ่นเด้ว่างั้นนี่
โอ๊ ยเนาะ
เอ้ยเอาใหม่เอาใหม่พี่น้อง
ถ้าซื้อนำแกก็สิได้อยู่เดะเนาะ
แม่นอยู่
มักพู้นแหล้วมักของเจ้าของพู้นแหล้วเสยพู้นแหล้ว
เสียดายคัก
อืมเสียดายจั่งว่า
เจนุชเว้าบ่ออกเลยเลขร้านแตกสาม
เว้าบ่ออกตันเลยอะ ตันจื้อลือเลยเว้ย
อยากให้บ่เจ๊
เลขเจ้าของบ่มีบ่อยบ่มีพ่อโตจักอิหยัง
เออ
<chuckles>
บัดเลขเขาเรียนออกมาแท้ๆบ่ซื้อบัดนี้
เออแปลก
ดวงบ่ทันมางวดหน้าสู้ใหม่
เออ ดวงบ่ทันเออแม่นอยู่ดวงบ่ทันมา
งวด เอองวดนี้ล่ะงวดเดียวเจนุชแก้มือใหม่เจ้า
เออ ดวงบ่ทันมางวดนี้แก้ใหม่แก้มือใหม่
เออ
จั่งใดก็ถูกของข้อยสิถูก
นั่
เออ
น
<laughs>
ฮะ
จั่งใดก็อีหล่า
ของข้อยสิถูก
ของอีหลาสิถูก
โอ้ถ้าเบิ่งงวดนี้ล่ะถ้าเบิ่งถ้าเบิ่ง
ของข้อยสิถูก
โอ
<laughs>
้
ถ้าเบิ่งโลด
ย
บ่ต้องมาเถียง
บ่ได้เถียง
เออ
บอกคือบ่เอาอะเนาะ
ก็บ่มักก็ยังว่าบ่มักมักของเจ้าของก็ยังว่า
หลานบอก โอ้ย
โอ้ยมาของเจ้าของก็บ่ถือคือเก่า
อะฮะ
นั่นเสียดาย
งวดนี้ล่ะก็
ของไผจะถือของงวดนี้
ฮะ
ของอีหลา
ของอีหล่าสิถูก
บ่ บ่บ่เชื่อ <laughs>
อีหลาไปเอามาจากไหนทำไมแม่นจังเลยลูก
ของอีพ่อจ้ะกับของอีหลา
ว่า
เออเพิ่นไปลักเอาของพ่อเพิ่นมา
<laughs> อีพ่อไปใส่ถึงไปเอามาได้น่ะ
พ่อไปเฮ็ดงานจ้ะ
โอ้วาง
เราเก็งไว้
จ้ะก็เลยอยู่กับแม่
เออก็เลยหยิบมาลูก
เออ ไป
จ้ะ
หลายคนอาจสิบ่ทันเห็นโซ่อีกสักรอบในลูกอ้าวเจนุชไปเกลี้ยของหลานเบิดล่ะ
เห็นบ่บ่ถูกซ้ำ
เฮ้ยอุตส่าห์แล่นมาบอกเนาะน้องริต้าเนาะ
อืม
825 5005ก็เข้าทั้ง3ตัวบน2ตัวล่าง
โอ้คักเนาะ
ว่าจั่งใดก็อีหล่าบอกยายนุชว่าจั่งใดก็
ของอีหลาต้องถูก
ของอีหลาต้องถือ
ของอีหล่าต้องถูกดวงอีหล่ามาแล้วเนาะ
แม่น
มื้ออื่นนี่ล่ะอีหล่าสิไปไหว้ปู่กับย่าบ่ลูก
จ้ะ
อื
อ้าวพิมพ์
ม
สองเด้งเลยเนาะ
รอไว้เด้อ
สองเด้งเลยนะ
คันเชียร์ก็ถูกเนาะเจ้เนาะ
ฮะ
เชียร์ก็ถูกเนาะ
บ่เฮ็ดจั่งใดก็บ่เชื่อ
อืม
บ่เชียร์
บ่เชื่อ
บ่เชื่อแล้วแต่
เออบ่เชื่อ
ถูก 3ตัวยังบ่เชียร์อยู่ติ
บ่เชื่อ <chuckles>
โอ้ยเจ้าพ่อเจ้าบ่ถูกเนาะเจนุชบ่เชียร์หลานเนาะน้องต้าเนาะ
มักเลขเจ้าของ <chuckles>
เออญ้อนมักเลขเจ้าของบ่น้องต้า
แม่น มักของเจ้าของ
อีหล่าอยากให้ยายซื้อบ่ลูก
จ้ะ
ให้ FC ซื้อก็ได้เนาะยายนุชบ่ซื้อบัดนี้
พรุ่งนี้ใช่ไหมต่องวดลูก
จ้ะ
โอ้พรุ่งนี้น้องลิต้า
พรุ่งนี้ต่องวด ต่องวด
อยากไปหาปู่เหรอลูก
จ้ะ
อา
อื
โอ้เราเกิดกับปู่เด้มื้ออื่นสิขึ้นครูให้เพิ่นแต่งขันห้าขึ้นไหว้ปู่ขอโชคขอลาภให้อีหล่าบอกแม่นเนาะลูกเนาะคือจั่งงวดน่ะเนาะแตก3ตัวคือกัน
ม
จ้ะ
ของอีหล่ามักแตก3ตัวแม่นบ่ลูก
จ้ะ
ส่วนมากจะแม่น3ตัวพิมพ์รอไว้นะคะ FC เอาจั่งใดมื้ออื่นรอติดตามว่าอีหล่าสิให้ต่องวดตัวใดเนาะค่ะ
ครับผม
พรุ่งนี้วันเสาร์ใช่ไหมพรุ่งนี้วันเสาร์ว่างเนาะค่ะน้องริต้าจะว่างเสาร์อาทิตย์พอดี
เสาร์
ครับ
ค่ะนอกนั้นเพิ่นไปโรงเรียนเนาะค่ะ
พรุ่งนี้เนาะพรุ่งนี้น้องลิต้าจะต่อให้นะครับผม
พิมพ์รอค่ะ
FC พิมพ์รอไว้นะครับผมเอายกให้ดูอีกรอบนึงเลยครับน้องริต้า
ยกยกยก
นี่นะฮะ 825 นะครับอันนี้คือเข้าตรงๆเข้า 3 ตัวโต๊ดเนาะไม่ใช่ตรงๆนะครับ 3ตัวโต๊ด
โอ้ ยหมาน 3 ตัวหมาน 3 ตัวพี่น้อง มันออก 852บ่
มันออก852
ของเราให้825แล้วก็05เนาะมันออกตัวกลับ
05ออกตัวกลับ
ก็ถืกปานนั่นล่ะพี่น้อง ถืกคักถืกแน่
เป็นแนวทางนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้มีนัดกันสำหรับน้องริต้านะครับผม
ต่องวด ต่อก่อนดังก่อนพี่น้อง
ครับ